ละครสั้นเรื่อง วันผู้ใหญ่แห่งชาติจุดๆใครคนไหนที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามา เดี๋ยวเราจะทยอยทำให้นะคะ รอคิวก่อนนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะ งั้นไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆไปดูกันเลย เอแต่ว่าสโนไวท์ว่าไง เอิมนี่มันค่ำแล้วนะ โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกมะนาว มะนาวแกจะห่วงทำไมมามาสโนไวท์ว่า ทำไมวันนี้แกต้องใส่เสื้อสีชมพูมาด้วยเนี่ย เอิมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เดี๋ยวเรามาเล่นชิงช้าสวรรค์ดีกว่าไหม โอเคไหมมะนาว โอเคเลยฉันอยากเล่นเลย แต่ว่าถ้ากลับบ้านค่ำขนาดนี้พ่อแม่แกจะไม่ว่าเอาหรอ โอ้ย ว่าก็ช่างมันเถอะอ๋อแต่ว่าพ่อแม่ฉันไม่น่าว่าอะไรหรอกมั้ง ฉันก็ว่างั้นแหละ ไว้สโนไวท์นี่ฉันยังไม่ได้ขึ้นเลยนะอ๋อขอบใจ เออไม่เป็นไรหรอกมามามาเดี๋ยวเรามานั่งชิงช้าสวรรค์ชมวิวก่อนดีกว่า โอ้โห มะนาวดูตรงนั้นสิดูดูดู มีต้นคริสต์มาสด้วย เสร็จแล้วก็มีปราสาท โอ้โห สวยมากเลยอะ โอ้ my god ดูสิ โอ้สโนไวท์ feel แบบเหมือนในเจ้าหญิงดิสนีย์เลยอะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ โห อย่างสวย ดูสิ คุ้มค่ามากเลยอะกับการที่ต้องมานั่งชิงช้าสวรรค์ในตอนดึก ใช่ใช่ใช่ แต่ฉันก็แอบหลอนอยู่นะ อย่าพูดสิสโนไวท์ ฉันไม่พูดหรอกมันนะ มามามาเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวแม่ฉันก็ว่าฉันพอดี ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละสโนไวท์ ใช่ใช่ใช่มะนาว เอ๊แต่ว่าฉันรู้สึกทำไมมันรู้สึกว่าแอบหลอนๆหน่อย ไม่เห็นมีคนเลยอะ เอิมฉันว่าตอนนี้นะคนเขาไม่ค่อยมากันแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านฉันดีกว่าสโนไวท์ว่า เอิมฉันมีเรื่องจะมาเล่าด้วยแหละ มีเรื่องอะไรเหรอสโนไวท์ เขาเชื่อกันว่าใครที่ขับรถมาตอนดึกๆใช่ปะ มันจะมีผีนั่งซ้อนท้ายอ่ะ โอ้ มันใช่เรื่องที่จะมาเล่าไหมล่ะเนี่ยสโนไวท์ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันรอเล่นอ่ะเอ๊ะแต่ว่าเห็นแวบๆเห็นเหมือนฉันไหม เอิมฉันไม่เห็นนะ หน้าฉันตาฝาดไปงั้นแหละ เดี๋ยวฉันขอไปร้านชูชีดีกว่าเหมือนมีของแจกฟรีเอแต่ว่าฉันไม่ได้ตาฝาดมะนาวเองเห็นปะโอ้ยฉันก็เห็นเหมือนกันแหละหรือว่าแถวนี้มีคนจัดงานปาร์ตี้ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละมะนาวโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านชูชิดีกว่าได้ข่าวว่าวันนี้มีแจกของฟรีลงคะเอาของฟรีหนึ่งเอ้ยสองค่ะ หมดแล้วจ้าหมดสิทธิ์ของฟรีแล้ว อ้าว มีด้วยเหรอเนี่ยเมสิหมดสิทธิ์ในการรับของฟรีแล้วออกไปได้แล้วโอเคเดี๋ยวลุงก็จะปิดร้านแล้วนี่มันมืดแล้วอ้าวโหเอ้ยหมดสิทธิ์แล้วเหรอเนี่ย เออไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกได้ไง มามามาเดี๋ยวกลับบ้านฉันดีกว่าเดี๋ยวเราไปหากินน้ำร้านน้ำฉันดีกว่าเอแต่ว่ามันน่าเองว่าแสงไฟเลเซอร์หรือสปอตไลท์นั่นมันใกล้ๆปะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละไอบีดไลท์อะไรประมาณนั้นแหละ เอิมฉันว่าน่าอยู่ด้านบนบ้านแกนะ <gasps> โอ้ my god ด้านบนบ้านฉันไม่ใช่สิบ้านฉันจัดงานอะไรเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวมาทักทายคุณน้าก่อนดีกว่าคุณน้าคะกลับมาบ้านแล้วค่ะจ้าจ้าจ้า เอ๊ะแต่ว่าเหมือนมีจัดงานเลี้ยงอยู่ด้านบนเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าไหมมะนาว ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละอย่าบอกนะว่าบ้านเธอจัดงานปาร์ตี้น่ะสโนไวท์ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ฉันก็ไม่เห็นบอกเลยอ่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะแต่วายล่วงโอเคเดี๋ยวเราก็ไปอ้าวติดติดโอ้ my god เอายังไงล่ะเนาะดูสิ งานออกไปทางนั้นดีกว่าทำไมบันไดสร้างมาเล็กขนาดนั้นล่ะเนี่ยเวลาจะขึ้นจะลงมันก็ยากยากอะไรเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรมามาเดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่าเฮ้ยอย่าผลักฉันมาทางนี้สิเดี๋ยวฉันก็หล่น มาแล้วโอ้ พ่อแม่คะ อะไรล่ะเนี่ยทำไมมีคนอยู่เต็มบ้านเราเลยอะ แม่พ่อกับแม่พ่อแม่คะ พ่อแม่ แม่ทำไมมีคนอยู่เต็มบ้านเราเลยอีกอย่างหนึ่งแม่แต่งตัวอะไรของแม่เนี่ย เออแต่ว่าแม่จัดงานปาร์ตี้จ้ะวันนี้แม่จัดให้เป็นงานปาร์ตี้ วันผู้ใหญ่แห่งชาติจ้ะฮะวันผู้ใหญ่แห่งชาติอะไรแม่ ไว้แต่แล้วหนูทำอะไรล่ะเนี่ยหนูขอโทษค่ะ ทำไมมีเรื่องบ้าๆเกิดขึ้นล่ะเนี่ยวันผู้ใหญ่แห่งชาติบ้าบออะไรล่ะเนี่ยฉันต้องมาปวดหัวอีกแล้วเหรอ แม่ค่ะแม่ นี่แล้วนี่หนูจะนอนยังไงล่ะคะเปิดเพลงเสียงดังๆเอิ่มลูกก็ นอนไปเถอะจ้ะคิดซะว่าเป็นเสียงประกอบก็แล้วกันแม่หนูจะคิดได้ไงเพลงเสียงอย่างดังเลยนี่คุณน้าคุณพี่ขึ้นมาที่บ้านหนูได้ยังไงล่ะเนี่ย แม่ ลายจะลูกหนูจะนอนยังไง ก็นอนไปเถอะจ้ะ เปิดช่องเจกิ่ง Channel ดูด้วย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะสนุกกันไหมเอ่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะไปก่อนค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายไปก่อนจ้า